ขึ้นบ้าน ระวังปลวกขึ้นบ้านนะจ๊ะ
อุ้ย รสมือแม่ไม่งงแต่เล็กกำลังงงอยู่นะคะ อันนี้นะคะ ก็คือตอนนี้มาร์ทอะแยกไปพักผ่อนแล้วก็ไปสงบจิตสงบใจที่มีความทำของพัง และเราก็จะมาอยู่ในช่วงรสมือแม่งงงงจ้าใช่วันนี้จะทำอะไรวันนี้ก็จะมีความทำสเต็กไก่ไม่ใส่ถั่วฝักยาวนะคะ
มือแม่งงง ไม่
แต่เป็น
สเต็กไก่
สเต็กไก่จิ้มแจ่วเพราะว่ามีความเป็น
อ่า
healthy เราทำดีกว่า
มาโอเค
อ่ะไปดูกันส่วนผสมกันค่ะวันนี้นะคะเรามีความอกไก่ใหญ่ๆ
ครับ
แล้วก็มีความ ตูดไก่
เฮ้ยเฮ้ย
ใหญ่ๆโอ้ยลงไม่มีเลยอ่ะ แม่จ๋า เออตำๆไปตอนนี้คิดถึงอะไรอยู่ ตอนนี้คิดถึงอะไร
จะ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 
นมหอน้ำมันหอย ใส่เข้าไปโลด พริกไทย เข้าไปปุ๊บน้องเอาน้ำตาลลงจ้า
นิดเดียวพอ
ใช่เดี๋ยวมันไหม้
โห
ก็บอกแล้วว่าที่จริงก็ต้องถามก่อนว่าปกติกินรสไหนแต่คือไม่ต้องถามเพราะว่าเราจะกินแบบนั้น นี่ก็คือพาสลีย์
คือ
นี่อีก
อะไร
ซอสปรุงรส
พอแล้ว
ได้อีก ไม่เค็มเพราะว่านางมีน้องนมเพื่อที่จะว่ากันว่าน้องจะนุ่ม ระหว่างที่เขาให้ทำแจ่วซึ่งตอนนี้ทำแจ่วไม่เป็นแต่พยายามจำรสชาติของยายน้อยที่ยายน้อยทำไปจิ้มไก่
อ่ะฮะ คือเขาเตรียมไว้หมดแล้วเราก็ใส่ใส่รวมกันไปให้หมด
แค่นั้นอย่าพูดเยอะถูกไหม
อืม
อ๋อขอบคุณค่ะ
เขาเตรียมมาให้แล้ว
อ่ะมาค่ะ เอารอใส่น้ำมะขามเปียกไปซะ
อ่ะฮะ
หนึ่งแมต สองแมต
เดี๋ยวชามแตก
อ่ะ
บีบมะนาวอันน่าใช้ช้อน
เอามะนาว ปึ๊บ
ทำไมต้องใช้ช้อนด้วย
เพราะว่าเดี๋ยวมันกระจายไปที่อื่น
อ๋อ
ซึ่งถามว่าพอใช้ช้อนแล้วกระจายไหม
กระจายอยู่ดี
นี่ไงอีดอกเต็มพื้นไปหมดเลย อ่ะปึ๊บ
อืม
โอ้ยเป็นเลือดเลยยังมีแทงเปล่า อ๋อเหรอเหมือนจะฆาตกรรม
จะช่วยจะช่วย
อุ้ยดีอ่ะชูฉี่ชูโชสองเสสองโช ต้องมีค้างไว้แบบนานอยู่ อย่าเพิ่งไปกลับมันสิปล่อยให้มันแช่ไปเลย ถ้าสปาเกตตี้อย่างเงี้ยทำ
ใช่จริงๆสเต็กก็ทำแต่ว่าไม่ได้ทำสเต็กไก่
สปาเกตตี้ สปาเกตเนื้อ
ทำสเต็กเนื้อทำปลาอะไรอย่างงี้มากกว่า
และพวกเป็น feel แบบไทยอย่างเงี้ยทำมาแกงเขียวหวานพะแนงอะไรอย่างเงี้ย
แกงเผ็ด ไม่ขนาดนั้นแต่ว่าพวกกะเพราทำกะเพรา ทำกะเพราพวกผัดกะเพราผัดกระเทียมแต่ไม่ใส่ถั่ว
เข้าใจแล้วค่ะเข้าใจแล้วค่ะ ได้เวอร์ เออไปลุย
อืม
หุยมันทื่อๆหูรู้เลยเป็นคนยังไงโอ้ยมันไม่มีสไลด์บางเลยเหรอ มาโลด มันน่ากินมีควันฉุยพูดเล่นเราเล่นน้องเราเล่นน่ากินมากมีควันฉุยออกมากับน้ำจิ้มแจ่วที่พวกเรา
อุ้ย ไม่ได้ทำ
นั่นแหละค่ะ ไปกินกันจ้า
ไป
จ้า
อืมเมนูอะไรวันนี้
มันก็ดีมากระหว่างที่เธอไปทำใจนั้น เราได้ทำอกไก่และมีการทำน้ำจิ้มแจ่ว
ใครบอกว่าทำใจวะเอาจากไหนว่าท
ทำไมมันเหลือน้อยอ่ะ
ไม่ได้เหลือน้อยจ้ามันมีอีกจ้านี่
ไม่มีอีกจาน
หลักฐานความอร่อย
ำอ่า
มันทำมาสองอันอันนี้คือตกแต่งแต่ว่าทีมงานอ่ะก็คือแทะจนมันเหลือเท่านี้เด้อ
ทีมงานเหรอ
ปนปน ทีมงานบ้างหน้ากล้องหลังกล้องก็คือกินลองดูมันได้
คือมันคลีนเพื่อสุขภาพสร้างกล้าม
ใช่
แจ่วทีมงานดีมาก ไม่ทำก็คือคือพวกพี่ทำแจ่วกันเองด้วย
แฉ
ไม่ได้เลย
ใช่คืออย่าไม่ได้อย่าอย่าไป
กินไม่ได้เลย
เฮ้ยอันนี้อร่อย
คือ ความเป็นจริง
อันนี้อร่อย
อร่อย
อ่ะเขาต้องใส่
มะขามนิดเดียว
มะขามนิดเดียว
ไอ้นี่ใส่ไปสามช้อน
แล้วความเร็วก็คือนางไม่กินหวานแล้วแจ่วอ่ะมันต้องใส่น้ำตาลเข้าไปครึ่งนึงเลยของปริมาณของความหวานแล้วโรยไปเหมือนกับเกลือโรยอย่างเงี้ย
อ่า
อย่าอย่ามาโทษเล็กได้ปะ
ต้องต้องโทษแล้ว
คือพูดจาเหมือนโทษเล็กอะมันมันผิดตรงมะขามมันผิดตั้งแต่มะขามแล้ว
ใจจอยครึ่งครึ่ง
อืม
อ่ะแต่โอเคนะกินไปคุยไปแล้วกัน
หิวด้วย
ล่าสุดแบบว่าแก๊งนี่ตักไลฟ์
อือฮึ
มันคืออะไรยังไงอะ
มันก็คือแก๊ง
มันคือแก๊งจริงๆใช่ไหม
กลุ่มเพื่อนคือมันเป็นชื่อกลุ่ม
ที่ว่า นานแล้วเหรอ
ชื่อกลุ่มไลน์มันเพิ่งมีมาตอน มันมีคอนเสิร์ตช่องสาม
อืม
แล้วก็คือเหมือนทุกคนมันก็อยู่ด้วยกันนานอ่ะสามสี่วันอยู่ด้วยกันทั้งวัน
คุยเรื่องนู่นนี่ก็เลยต้องถกเถียงกันในกลุ่มนี้
ก็เลยตั้งกลุ่มขึ้นมาเพราะว่านักแสดง คือมันเป็นกลุ่มผู้ชายล้วนไง
อื
อืม
มันยังไม่เคยมี
ม
กลุ่มไลน์หรือว่ากลุ่มอะไรมีขึ้นมา แล้วก็
อืม
แล้วก็ก็คือตอนแรกก็ตั้งชื่อว่ากลุ่มกลุ่มไลน์อ่ะกลุ่มไลน์ชื่อว่านักเอ่อ พระเอกเลวๆคือมันมีแต่พระเอกไง มีแต่พวกพระเอกอ่ะ
อืม
คือนักคือตั้งตั้งชื่อว่านักแสดงชายวงเล็บเลวๆมีเล็กมีบอยปกรณ์มีเกวลินทร์มาร์คปริน
มีใครบ้างในนั้น อืม
เจมส์จิเคนภูมิภูมิ พีทพัชระมาริโอ
ว้ายแต่ละหน่วย
อืม
มีสิบคนอ่ะใครคนวะพี่เต๋อ
เออ
แล้วก็พี่เต๋อ
เตอฉันทา
เออ
อืม
อุ้ยทำยังไงดีอะถ้าเราเป็นหนึ่งในนั้นเนอะเราเข้าไปคืออยากไปสอดส่องมากเลยอะ
อะไรอะไรก็ฟังเรื่องเขาเล่าอยู่เกี่ยวอะไร
อยากเข้าไปสอดส่องในนั้นว่าเขาผู้ชายเขาคุยอะไรกันบ้างเขาคุยอะไรกันในนั้นน่ะ
ในกลุ่มใครพูดเยอะสุดพี่บอย
บอยปะ
อืม บอยกับบอยมันพูดเยอะมันไม่มีมันเหมือนมันไม่มีเพื่อนอ่ะ จริง
<laughs> เขาเหงาใจเหรอ
นี่มันเป็นคนขี้เหงามากอร่อยอ่ะ
อ่ะแล้วแก๊งนี้แต่ละคนแบบงานก็ดูยุ่งมันมันมันรวมกันได้จริงเหรอแบบแก๊งใหญ่
อืม
คือมันรวมกันได้เพราะว่า
ขนาดนี้
จบคอนเสิร์ตปุ๊บแล้วเหมือนวันรุ่งขึ้นทุกคนว่าง ก็เลยนัดไปกินข้าวกัน
อ๋อพอดี
แล้วพอดีใส่เสื้อตักไลฟ์ไปตักไลฟ์มันคือแบบเหมือนพวกแก๊งอันธพาลของฝรั่งอะไรเงี้ย
อ่า
อ๋อ
อืมมันก็เลย
ก็เลยกลายเป็นว่าแก๊งนี้แหละตัก
อ่
อืม
หลาย
า โดนใจไปเป็นที่มา
อืม
ก็ดูน่าจะเป็นแบบผู้มีอิทธิพลทางด้านของความเป็นผู้ชายไทยก็คือแซ่บ
ไอพีทไอพีทอะไอพีท คุณพีทยังไงมาคุณพีทไปอยู่ในนั้นเออ
ด้วยความที่มันเป็นคนที่มีครบทุกอย่างครบอยู่แล้วพร้อมอยู่แล้ว
อ่าอ่า
เออ
มันก็มันก็จะทำอะไรก็ทำจะพูดอะไรก็พูดอะไรเงี้ยอยู่ในกลุ่มมันก็จะพูดแบบเนี้ยอืมแบบไม่มีอะไรเสียพูดแบบด่าทุกคนอะไรเงี้ย
อ่า คือไม่
เออดีว่ะ
ไม่ไม่มีอะไรแต่แต่ต้องเขาได้
ปาก
ได้
ปาก คนปากหมา
อ่า
ส่วนใครดอยสุดก็ได้เป็นพี่เต๋อ
อ้าวเขาเหรอ
ยังไงมันเล็งไปที่หมาเต๋อเต๋ออย่างเงี้ยเหรอ
ทำไมล่ะ
อืมเขาเป็นคนโดนแกล้งไงเขาเป็นคนแบบคือดูรู้เลยว่าแบบอยู่ตอนสมัยเรียนประถมมัธยมเขาต้องเป็นคนที่โดนเพื่อนๆในห้องแกล้งแน่นอน
ว้า
อ่า
ว
อย่างถ้าเกิดคนที่เงียบๆในกลุ่มก็จะมี เลนเดล
โอ้นั่นเงียบนะ
อ่า
กับมาริโอกับพี่โอที่เขาจะแบบไม่ค่อยมาตอบอะไรแต่พอมาตอบทีนี้คือยาวมากๆเหมือนแบบ เหมือนเป็นพวก selective reading คือแบบ แบบแบบสมมติแบบมีไลน์คนไลน์มาสิบคนแม่งก็อ่านเฉพาะคนที่มันอยากตอบอะไรเงี้ยแต่พอรู้เป็นตักไลฟ์ไลน์มามันก็แบบเออข้าม
อ้าว ปึ๊บปั๊บอ้าวทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะ
ๆเนี่ยอย่างเช่นเนี่ยล่าสุดพี่บอย <laughs> ก็ไปสรรหารูปคนอื่นแล้วน่าเกลียดน่าเกลียดมาให้
อุ้ยน้องร้องเหรอ
ซักซีดหรือเปล่าทำไมซักซีด
อะไรเงี้ย ใช่น่าจะใช่ที่จะเป็นรูป
ระหว่างรอเขาดูไลฟ์เนี่ยคือเหม็นน้ำปลาในมือมากเลยทำไมไม่ล่ะ
เนี่ย ส่งรูปอะไรเงี้ยมาให้สัมภาษณ์อะไรเงี้ย
ไม่โอเคก็เลยหมากบอกว่าหมากไม่โอเค หมากเลยมองจิ้งจกตุ๊กแกไป happy
จะเป็นอะไร เป็นอะไรเงี้ยแบบตลกตลกเป็นแบบกรุ๊ปคุยเรื่องตลกตลกซะส่วนใหญ่
ประมาณนี้
เลิศ
เข้าเรื่องผลงานมั้ยดีกว่างานเพลงตอนนี้มีอะไรบ้างละคร
ครับ ก็ละครอย่างเดียวก็จะมีเดี๋ยวจะมีเสน่ห์รักนางซินแล้วก็เสน่ห์นางงิ้วสองเรื่อง
เสน่ห์นักลางซินเฮ้ยมันเหมือนเคยดูปะมันเป็นรี
มัน
ไม่ใช่ใช่รีเมครีเมคเสน่ห์นางงิ้วก็รีเมค
เมคปะ ใช่เสน่ห์นักลางซิน
คือสองนี้มันไม่เกี่ยวข้องกันใช่ไหมพี่
ไม่เกี่ยวเลย
แต่ว่า
คนละคนละแนวเลยเสน่ห์รักนางซินเป็น romantic comedy เสน่ห์นางงิ้วเป็นดราม่า
อ่ะเมื่อกี้ขึ้นไปห้องนอนเราฉกเสื้อพี่พี่เล็กมาสองตัวเพราะว่าเราจะไปแจกของให้แฟนรายการ
ได้เลยครับผมเต็มที่อยู่แล้วแต่ว่าฉกส่งของตัวเองไปเปล่าเสื้อวงไม่ได้
นี้
ไม่มีนะ
ไปใช่ไหม
ไม่มีไม่มีนะ
ใครเขามาเขาต้องสุภาพสิ
อืม
เขาต้องสุภาพสิ
คือปิงปองห้ามฉกเพราะว่าวันนี้เราทำบ้านพี่เล็กเสียหายมาเยอะแล้ว
ใช่
ยังจะกล้าฉกของกูอีก
ยอมรับ เอาตรงนะคือวันนี้แบบทำทำพี่เล็กเจ็บเยอะมากอ่ะอ่ะคือเราไม่ฉกไปอย่างเดียวเราจะท้าพี่เล็กแข่งเกมซึ่งวันนี้เห็นเก่งบาสไง
พูดถึงอะไรกันวะ
อือหือ
เราเลยท้าพี่เล็กแข่งบาสเกตบอลกัน
ใช่
ซึ่งเดี๋ยวผมอยู่กับปิงปองแล้วก็ลุมพี่เล็กกัน
สองรุมหนึ่ง
อืม
เหม็นน้ำปลาลองดมดูจะเหม็นคุณเคยมากินนี้คุณเคยมา happy เนาะ
อ่ะ แข่งบาส
นั่นแหละเดี๋ยวไปแข่งกันนั่นแหละ
แล้ว ถ้าเกิดชนะ
ถ้าชนะเหรอผมก็เอาของไปเหมือนเดิมนะแต่ว่าพี่อเล็กได้ลงโทษพวกผมสองคนลงโทษปิงปองก็ได้
ถ้าพี่ชนะเอาของไป อืม
เอ้ยหมา
เอาให้หนำใจเลยอะไรก็ได้เลยนะ
อืม
ขอแค่อย่าถึงชีวิตกับ
อืม
กับพี่การ
แล้วถ้าถ้าพี่แพ้
ถ้าถ้าผมชนะก็ลงโทษพี่อเล็ก
เฮ้ย
เปล่านี่ก็บอกเลยว่า
อ่า
อยากจะลงโทษใคร
ใช่
อ่าอ่า
ผมก็ลงโทษพี่อย่างนั้น
<laughs>
อุ้ยแต่วันนี้กับข้าวรสรสมือแม่งงก็คือหมดไปเลยจ้าขายดีเวอร์ปะแข่งเกมกัน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมมาร์ท จุธาวุฒิครับ
ดิฉันธงชัย โสภีเพณีพนารายค่ะ
วันนี้ปลวกประกาศของเรามีเรื่องของความเป็นไอดอลมาบอกกันครับ
ไอดอล
คุณโสภีพรรณรายเพณี อยากเป็นไอดอลไหมครับ
ฉันอยากเป็นไอดอลอย่างเผ่าพันธุ์แบบดิฉันได้รับไหมคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าหนูเต้นท่างูได้จ้าเต้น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 ไม่ไม่ช่วยทักเลยเลยคะดิฉันหอบเลยนะคะเต้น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 
คุณคุณคุณโสภี นั่งก่อนครับนั่งนั่งนั่ง
ใช่ไหมคะโอเคค่ะ
แบบนี้รับครับ
รับไหมคะ
รับหมดแล้วครับไม่จำกัดเพศไม่จำกัดเผ่า
เหรอ
แต่ไม่ต้องออกแรงขนาดนี้ก็ได้เรามีวิธีที่ง่ายกว่านี้มาแนะนำกันครับไปดูกัน
จ้ะ
Honda Scoopy i Idols Update ครั้งแรกกับการเฟ้นหา Idols แบบไม่จำกัดเพศ ขอแค่คุณมีอายุ สิบห้าถึงยี่สิบห้า ปีจากทั่วประเทศนะครับ พร้อมถ่ายคลิปวิดีโอแนะนำตัวเอง ณศูนย์จำหน่ายรถจักรยานยนต์ Honda Wing Center ในจังหวัดของคุณ คู่กับรถจักรยานยนต์ Honda Scoopy i พร้อมเล่าเรื่องราวประสบการณ์ครั้งแรกที่ประทับใจ ความยาวคลิปวิดีโอไม่เกิน สาม นาที แล้วส่งคลิปวิดีโอมาที่อีเมล scoopy i idols at gmail dot com นะครับสำหรับผู้ที่ผ่านการคัดเลือกรอบแรกของแต่ละภาค จะได้รับการติดต่อกลับจากทีมงาน และเราจะไปคัดเลือกคุณถึงถิ่นเลยครับ สิบสาม สิงหาคม พบกันที่เซ็นทรัลพลาซาสุราษฎร์ธานี พร้อมคอนเสิร์ตจากศิลปินสแตมอภิวัต สิบเก้า สิงหาคม พบกันที่เซ็นทรัลพลาซาขอนแก่น พร้อมคอนเสิร์ตจากศิลปินร็อก Big Ass ยี่สิบหก สิงหาคม พบกันที่เซ็นทรัลเฟสติวัลเชียงใหม่ พร้อมคอนเสิร์ตจากศิลปินซิล ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม พบกันที่เซ็นทรัลพลาซาชลบุรี พร้อมคอนเสิร์ตจากศิลปินวงไม้ผู้ชนะระดับประเทศทั้ง สี่ คนรับไปเลยนะครับ รถจักรยานยนต์ Honda Scoopy i หนึ่งคัน และครั้งแรกที่ผู้ชนะทั้ง สี่ จะได้ร่วมแสดงหนังสั้นโดยฝีมือผู้กำกับบาสณัฐวุฒิ ภูลวิริยะ ผู้กำกับภาพยนตร์ ฉลาดเกมส์โกง พร้อม Exclusive Concert กับเหล่าศิลปินสุดฮอต ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Fanpage ปลวกขึ้นบ้าน Facebook Honda Motorcycle Thailand และศูนย์จำหน่ายรถจักรยานยนต์ Honda Wing Center ร่วมสัมผัสประสบการณ์ครั้งแรกสุดแปลกใหม่ ที่จะทำให้คุณจดจำแบบไม่มีวันลืมครับ
เห็นไหมล่ะ ก็บอกแล้วว่างานเนี้ยก็คือไม่ยากหรอก อย่างนี้ไม่ยากหรอกกันนึกว่ามันจะหนักนะ การได้เป็นไอดอลไม่ยากนะคะ แต่ต้องทำถ้ารู้แล้วก็นิ่งเฉยก็คือเบอร์ไปไม่จอยกับเราก็คืออดเป็นไอดอลนะจ๊ะ
ใช่ครับ ฟังไม่ทันดูไม่ทัน เปิดมาเจอตอนนี้ ไปกดดูข้อมูลเพิ่มเติมที่
Fanpage ปลวกขึ้นบ้าน
หรือ Facebook Honda Motorcycle Thailand
หรือที่นี่ ศูนย์จำหน่ายรถจักรยานยนต์ Honda Wing Center ค่ะ
นั่นแหละครับ วันนี้พวกเราสองคน ผมมาร์ทจุฑาวุฒิพัทรกำพล
และดิฉันธงชัยโสพีเพนีนาราย
คล้ายๆ สวัสดีครับ ขอตัวลาไปก่อน
สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดยรถจักรยานยนต์ Honda
โอ้โหแม่งจะล้วงอย่างเดียว
ไอ้ ยังไม่น่าทำอะไรเลยอ่ะ
ขึ้นบ้าน
ระวังปลวกขึ้นบ้านนะจ๊ะ